I ain't stopping though, it's hip hop, you know, or is it rock and roll? I'm not dropping down, no, my pockets grown. You can't stop the show, so get rocking on.
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm take, take, taking that crown from you.
I ain't worried about you, I ain't
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm take, take, taking that crown from you.
I ain't worried about you, I ain't here to make friends.
เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Ata ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Ata ของผมเองนะ อ่าเกมนี้ผมก็หยิบมาแก้ทางทางด้าน Zip ด้วยนะครับ เพราะว่าทางฝั่งเขาเนี่ยแย่ง Zip เราไปนะครับ เลยหยิบ Ata มาเล่นกับ Zip ซะหน่อยนะครับ เกมนี้นะ มา เออ ตอดเหรอ ตอดเหรอ ตีไปนะ Ata ค่อนข้างที่จะต้นเกมนะครับ แล้วก็แรงมากๆนะในช่วงต้นเกมนะ เด้งเลือดได้ดีด้วยนะครับ นี่ไง มงหนึ่งทีเอาให้ตายปะ โดด โดดสกัมสวย เลเตอร์ล่วงไปนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ Subscribe แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่มาติดตามกันนะครับ เอาจังหวะนี้ต่อได้นะเนี่ย ฟิกเกอร์โยก อื้อหือ ไม่ถึง ตี สวย โอ้โห มาต่อกันเลยนะครับทุกคน อ่า ถือว่าเราเอาเกินนะ เอาหนักเกินต้นเกม ตายไปเลย นี่ไง มงหนึ่งที มา หวด หวด ก็ค่อนข้างเจ็บอยู่นะ ก็เป็นตัวแก้ทาง Zip ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Ata นะ ถ้าเจอ Zip ก็หยิบมาแก้ทางได้นะครับ เพราะว่า Zip มันระบาดหนักมากนะช่วงนี้โดนตัน นี่ไง ได้ เอาปะ ก็กดมากับกิลด้วยนะครับ เกมนี้นะเป็นการกดตี้นะ อาจจะมีการคอเกมนะครับทุกคน นะ ที่ผมบอกทุกคนไปนะครับ สามพัน Subscribe นะครับ จะแคส แคสแบบเห็นหน้าแล้วนะครับ จะเปิดหน้านะครับ ก็ช่วยๆกันติดตามด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ใช้ระยะเวลาในการแบบดูแลตัวเองไปนะครับทุกคน อ่า พร้อมที่จะเปิดหน้านะครับ สามพัน Subscribe แล้วนะครับ เจอกันนะครับทุกคน เดี๋ยว โอเค หรือสำหรับใครที่อยากสนับสนุนนะครับ อ่า เพื่อให้ช่องแบบมีคุณภาพมากขึ้นก็สามารถโดเนทได้ทางลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน หรือใครสนใจที่อยากเล่นด้วย หรืออยากติดต่องานก็ สามารถคลิกเข้ามาลิงก์ Discord ได้เลยนะครับ อ่า ก็แปะลิงก์ Discord ไว้ข้างล่างนะครับ ไม่โดนสักตัวเลยฮะ ปล่อยปล่อยเขาไปก่อนนะครับ สกอร์เราก็ถือว่าเดินเกมมาค่อนข้างดีนะ อืมอืม เลนล่างโดนย้ำแล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยล่าง โอ้โห โดนกิ้งยัดเลยว่ะ สามตัว มันจะเกินไปแล้วไอ้พวกนี้ จังหวะนี้ฟิกเกอร์ ไปไหน โอ้โห โดนขัด ได้ปะ ฟิกยกไม่ได้ด้วย มาโดดเข้าไปนะ เอ้ย ได้เฉย โอ้โห ตายสามเลย เละบอกเลย โอเคครับ ทำดีครับ ทำดี ขอตัดเวฟแล้วกัน <laughs> ยอนยังไม่มาเลย ล่างน่าจะแตกวะเนี่ย ตีล่าง ตีล่าง เอาให้แตกล่างอ่ะ มันมีคนมากันครับทุกคน เวทต่อได้นะเนี่ย เอาให้หมดเลย มีอะไรเอาให้หมดนะครับ เขาจะได้แบบเล่นยากนะ โอเค สวยครับ โอ้ โดนย้ำละ ช่วยได้ปะนะ นี่ไง ขังอเลเตอร์ไป จะไปไหนจ๊ะ อเลเตอร์ติดคือ อมไม่โดนด้วย โอ้ ฟันไม่ถึงแฮะ ถอยถอย โอ้ โดนจับ แห้ง ก็มาต่อกันเลยนะครับ โอ้ โดนจับไป นี่ไง ขังไปหนึ่งที เอา เอา ช่วยเพื่อนไม่ได้ เอา ตาย พอดีเลย มีคอมโบกับบันตีนะครับ เหยียบใส่เลยนะเมื่อกี้ สกิลสองเรา ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างห่างหายกันไปนานนะครับ แล้วก็ ก็ยังเก่งอยู่นะแพทนี้นะ อ่า สำหรับคนที่เล่นช่ำๆ ถือว่าตัวมันโหดมากเลยนะครับ ซี ซี มันแน่นนะ ซี ซี สกิลสอง แล้วก็การขังนะครับ สามารถคอมโบได้กับหลายๆตัวนะครับ อ่า หรือหยิบมาแก้พวกขาตายได้ดีนะ อย่างเช่นซิปอย่างเงี้ย ขาตายนะครับ แต่มันมีกิ้งเฉยโอเค ซิปเนี่ยมันเป็นตัวข้ามกำแพงไม่ได้ไง Ata ชอบมากเลยนะครับ คือแบบมันจะพาเพื่อนหนีมันก็ขังได้นะครับ Ata ก็ขังไม่ให้กลับบ้านได้นะ เป็นตัวที่แบบกินกันไม่ลงจริงๆนะครับ ซิปก็แก้ทาง Ata นะ แล้วก็ Ata ก็แก้ทางซิปนะครับ อ่า โอเค ถ้าขังแบบซิปก็อมเพื่อนออกได้นะครับ จากกำแพงนะ มันแก้ทางกันแบบห้าสิบห้าสิบครับ อ่า แล้วแต่จังหวะด้วยนะ ยังไงมันไปแล้วว่ะ ตามไม่ทันครับ อเลเตอร์เดินผ่านมาจังหวะนี้ยังไง อยากได้อยู่นะ แต่มันอยู่ข้างในหมดเลยอะ หลบหนึ่งที โอเค เฮ้ย คิกซี่โดนล้วง ระวัง ระวัง ใจเย็นเย็น เอา มีตัวเดินผ่านมา นี่ไงสกัมขังด้วย มา โอ้โห พลาดพลาด ถ้าตันโดนน่าจะได้นะเนี่ยเมื่อกี้ แต่เพจเราไม่อยู่ด้วยครับเมื่อกี้ นี่ไง ดึงหนึ่งที อ่า การดึงของ Ata นะครับ skill สองนะก็จะดึงระยะประมาณสั้นๆคล้ายๆเวเลสนะครับแต่ไม่ดึง อ่าเท่าเวเลสนะ นะส่วน skill สองเนี่ยถ้าใช้โดนกำแพง Ata ก็จะเกาะกำแพงไปนะครับ โดนศัตรูเนี่ยก็จะไถศัตรูไปด้วยนะครับแล้วก็สร้าง stun นะครับหรือ ซี ซี นะครับ โอเคนี่ไงขังหนึ่งทีโดนจับว่ะช่วยด้วยเฮ้อ มาต่อกันเลยครับ ถือว่าแลกไปนะครับช็อตเมื่อกี้นะ ยังไง ซิปจะเดินมาช่วยเพื่อนหรือไงจ๊ะ แน่ เอาจัดเลยไอ้พวกนี้นี่ไงกระชากขังหนึ่งทีแพนด้าติดคือเพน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 อยู่ไหนโดนมาแล้วสวย เออได้หมดแล้วเนี่ย ตีตีสวย เออได้หมดนะสวยคอคิวโอ้โหนี้อย่างเดือดบอกเลย ไม่ได้ด้วยนะครับเมื่อกี้แรกนะฝั่งเราก็เหลือหนึ่งต่อหนึ่งนะเมื่อกี้ถ้าย้อนมาน่าจะได้หมดนะครับ นี่ไงขังหนึ่งที่ไปไหนอมเพื่อนไม่โดนด้วย เอาสวยยอนโซโล่ทอนไปครับช็อตนี้ เอายอนโดนนาคอสล่วง มีปัญหาอยู่ เลนบนก็จะแตกครับเดี๋ยวผมแบบ ขอตัวไปเคลียร์ก่อน นาคอสตัวนี้มันน่ารำคาญจริงๆเลย ตายยากเหมือนกันนะเนี่ย อืม สวยครับ มาใกล้ได้ไกอาแล้วนะ โอ้โหโดนจับว่ะ ไปแล้วจ้า นี่ไงโอ้โห อืมไม่ถึงไง โอเค รอจังหวะครับรอจังหวะ ก็ไม่กล้าเล่นเหมือนกันนะช็อตนี้ เฮ้ย โดนล้วงแล้วยังไงนี่ไง ตันขังไปจะไปไหนซิปบอกเลยไม่มีทางกลับบ้านน่ะนี่ นี่โดนขังจะกิ้งไปไหนโอ้โหมันกิ้งว่ะกิ้งอีกแล้วนี่ไงยังถึงอยู่ ได้อยู่ได้อยู่สวยสวยสวย มาแล้วครับได้ไก่อามาแล้วนะไอเทมเด้งเลือดของเรานะครับ สามารถ combo กับ Ata ได้ดีนะไก่อาเนี่ยเพราะว่า passive Ata มันก็เด้งเลือดได้นะครับ ถ้าใครตี Ata นะจะได้มันจะมีหลอดขาวนะครับ เมื่อศัตรูโจมตี Ata นะแล้วก็ Ata จะสามารถฟื้นฟูเลือดตามหลอดขาวที่ศัตรูโจมตีมาได้นะครับ นี่ไงขัง ก็เป็นตัวต้นเกมจัดๆเลยนะ Ata โอ้โหเดี๋ยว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 ขังเกินไปละโอ้โห บางทีทีมมันก็เกินไปเราโดนไปห้าตัวแล้วนะครับแต่ก็ assist มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเกมนี้นะ อเลเตอร์เอ้ยอเลเตอร์แหลมนะ ดอมดอมอุ้ยเกาะไม่โดนนี่ไงดอมดอมมองมองโอ้โดนขังฝังไปหนึ่งทีโอฟิกเกอร์ด้วย ไม่ได้ครับเอ้านาคอสมันมาเอา dark ตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ยยังไงยังไงมาดิมีเพื่อนนะมีเพื่อนนะอย่านะ ได้อยู่นะครับเนี่ย รอเพนก่อนนะครับ เอ้ยได้ได้ได้ตามทันไหมฟิกเกอร์นี่ไงเหยียบสองตัวตุบตุบล่วงคู่วะเนี่ยฝังด้วยไม่ให้หนีอะดิ เอาตายคามุมเลย เอาดิเอากิ้งหนีอเลเตอร์ ทันไหมเนี่ยสวย ได้มา double kill นะครับเห็นไหมมันแก้ทาง Zip ได้ค่อนข้างดีนะครับ Ata ถ้าใครเล่นซ้ำๆก็ขอแนะนำให้หยิบนะครับ โอเค ตัวมันก็ซีซีค่อนข้างจัดนะครับข้ามกำแพงได้ด้วยนะ โอเค เอาเด เอาเป้าเอาเป้า ตีกลางนะสิคนนึง ผมไม่มีคนตีกลางแย่แล้วแทงป้อมจัดเรา ขังไปหนึ่งทีเอาเอาจะตายเองจบได้นะเนี่ย ทำไปเล่นไปนี่ไงตี ตีโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับทุกคน อ่าเกมนี้ก็คอนแล้วนะครับสองดาวนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ยกให้เพนไปนะครับสำหรับ เอ็ม วี พี นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ANUCHIT Gamer ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกัน